ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พบกับ NingXian บ่าวเดียวคือเก่านะครับ <coughs> นี่ก็สิพากันมาเฮ็ดไอ้ เตาเผาถ่าน โครงการหารายได้เสริมนะครับ ก็ นี่ก็ เอารถไถมา ไถเป็นแอ่งแล้วล่ะเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าสิ เจาะรูปล่องทางใด รูจุดทางใดกำลังคิดเบิ่งอยู่
เฮ็ดเตานั่นบ่
เตาหยัง
เฮ็ดเตารูปหัวใจ <laughs>
<laughs> กำลังคิดเบิ่งอยู่ว่าสิเอาเตาแบบใดดี ก็ <coughs> จะเอาเป็นวงกลมหรือวงรีดีก็คิดอยู่ คิดบ่ออกนี่ ก็ไม้หลาย ไม้นี่ก็ ตัดมาก็หลายอยู่ นู่นอีก ไม้หลายแล้วก็จะมีตรง ไม้ต้นมะม่วง อันนี้ ตำพื้นตัดไว้ ทันได้เอาขึ้นมาอยู่ ก็ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะ เฮ็ดแล้วล่ะ คิดทันออกอยู่ ว่าสิเอาจั่งใดกำลังตกลงกันอยู่ โครงการเยอะ ก็ตอนนี้ก็พักโครงการเฮ็ดเถียงนาไว้ก่อน <laughs> มาเฮ็ดโครงการไอ้ เตาเผาถ่านก่อน <laughs> เฮ็ดหยังก่อนเนี่ยฮะ
วาดแบบมันเป็นวงกลม
ฮะ เอาวงกลมติ ให้มันกว้างแน่ มันกว้างแบบ ใส่มาได้หลายเนี่ย
กว้างต้องถางอะไรออกอยู่ไป มันกว้างต้องถางอะไรออกไป
นี่ก็จะเฮ็ดเป็นเตาแบบโบราณเด้อพี่น้อง เตาโบราณ ใช้เฟียงติ
เฟียง
ใช้เฟียง
เฟียงหรือฟาง
ใช้เฟียงกับดินผสมน้ำ
อันนี้ก็ดินเหนียวดินะ
แล้วก็ ปั้นเอา ก็เหนียวอยู่
ถ้าถึงน้ำมันเป็นดินเหนียว
ก็เหนียวอยู่แต่ ก็ต้องใส่ฟางเอาแหละมันยึดเกาะ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็เที่ยงแล้วแหละกินข้าวแล้วก็ จะเฮ็ดงานแล้วบัดนี้มีแรงแล้ว ก็เดี๋ยวติดตามรับชมด้วยพี่น้องว่าสิเฮ็ดจั่งใด ก็ตอนนี้ก็ ตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องว่า สิเอาทางนี้เป็นปล่องแม่นบ่ เป็นปล่อง
หม้องจุดไฟบ่
มึงจุดไฟ ทางนี้ จุดไฟทางนี้ล่ะปล่องอยู่ทางนี้พี่น้อง เดี๋ยวต้อง กลลงอีกจักหน่อย ให้มัน ลึกอีกจักหน่อยว่าฝั่งนี้มันลึกอยู่ ฝั่งนี้มันลึกฝั่งนี้มันตื้น กลจักหน่อย มันเห็นเด้อตากล้อง เออทำแนวก่อน
เราบ่วาดแบบก่อนบ่
เมื่อวานนะ เดี๋ยว ชี้นี่อยู่ เดี๋ยวทำแนวก่อน ทำแนว แนววางใหม่ เดี๋ยวทำแนวเตาก่อนพี่น้อง ทำแนวเตาแล้วเราก็เดี๋ยว เจาะปล่องเจาะยังแล้วก็ เอาไม้มาเรียง ใช้ไม้มาเรียงแล้วที่นี่ก็โปะเลย เอาดินกับฟางผสมน้ำโปะเลยทีนี้ คือบ้านดินเนี่ย เฮ็ดคือบ้านดินพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดดอก เทื่อแรกเนี่ย
ทุกคนต้องมีครั้งแรก
อ่ะแนวไหนอ่ะ หมดมันบ่
อ๋อลืม
เดี๋ยววันหนึ่ง พอปะหรือยาวใหญ่กว่านี้
ไม่ทำไม
พอแค่พอนะ ฮะ ถ้าเท่านี้บ่เลยจะเอาใหญ่กว่านี้ นี่พี่น้อง ขุดไปขุดมาพอหังปวกพี่น้อง โอ้ยอยู่ลึกกว่าคักเลยนี่หังมันนะ จักเซนกว่านี่ โอ้ย บ้านไม้นี่เจาะดีคักเลยปวกนะ ลังหน่อยๆ โอ้ เหงื่อแตกพักพี่น้อง ดินแข็งคัก
ขวดดินปันหมาเลย ขวดดินปันหมาเลย อาชีพมืด
ไม่เป็นคนที่ไม่รู้
จากตรงนี้เขากับหมองปองไฟหมองจุดไฟ ตรงหน้าเตา นี่เขาก็สิจุดไฟหมองนี้ ตรงหน้าเตา เตาเขาก็ใหญ่อยู่ ได้จะประมาณจักถุงถึง30ถุงบ่
น่าจะหอบอยู่มั้ง ไปอยู่ที่ไม้ด้วย
อันนี้เขาก็เฮ็ดหมองหายใจ
อันนี้ก็เป็นหม่องปากเตาด้วยพี่น้อง นี่ก็
นี่
ขุดแล้วล่ะ
ประมาณ65เมตร
15 เซน
65เซน <laughs>
15 เมตรขุดบ่ไหวดอกคน
ไม้เขาก็พร้อมแล้ว มีทั้งไม้ขาม ไม้อั่น ต้นอิหยังก็ต้นเปื่อย ต้นผักเกษตร ต้นบักม่วง ไม้หลายพี่น้อง เราต้องรู้จักเฮ็ดประโยชน์ จักหน่อยสิตัดกิ่งมันต้นบักม่วงลงมา มันบังสังกะสี เราก็พัฒนาบ้านสวนเรา ได้มาประมาณนี้แล้ว จากนั้นหน่อยเราก็ทันได้แล้ว คันแล้วเดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่ง
นี่ก็ เจาะไป เท่าไหร่ก็65เซน เจาะไป65เซนมันซ้ำนี่พอดี แล้วนี่ก็กำลังสิเจาะเข้าหากัน เจาะรูเข้าหากัน
ทะลุไป
บ่ เข้าท่านใด น่าจะประมาณสักเท่าไหร่กัน40นะประมาณ40เซนนะขุดเข้าไปพี่น้อง จะโมงแล้วกันเนี่ย
นี่ประมาณบ่าย 3แล้วมั้ง
ก็ จบ ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วมั้ง2ชั่วโมงแล้วมั้งอยู่นี่
เราต้องฟ้าวเฮ็ดก่อนพายุสิเข้า ขออภัยเสียงรถ
พาไปเบิ้งพาไปเบิ้ง ไปเบิ้งท่อน้ำ
ว่าเพิ่นเฮ็ดอั่นบาดาล รถอันนั้น รถเทปูน พู้นพี่น้องไม้เราบักหลาย นี่แปลงผักพี่น้อง คุณนายตื่นสาย อันนี้ลูกบวบ บวบบ้านเรา สวนผักเล็กๆเอาไว้กิน นี่สิเป็น ข้าวฤาษี อันนี้ก็คือมุมกาแฟนั่งจิบกาแฟเบาๆ ชมสวน อันนี้ว่าสิปลูก อิหยังก่อ ปลูกข้าวโพด อันนี้บ่ทันได้แล้ว ทาสีเรียบร้อย ติดวอลเปเปอร์ เหลือเฮ็ดอันนั้นพี่น้อง เหลือเฮ็ดอัน ปูพื้นใหม่ เพราะว่ามันเป็นปล่อง เป็นรู ถ้าได้เรียบร้อยดีดอก เฮ็ดไปเรื่อยๆ อ้าวพนักงาน ตอนนี้พนักงานเราอู้งานแล้ว
ขุดสองรูแล้วพี่น้อง สองหูนี่โอ้ หูนี่ขุดง่ายอยู่หูนี่
ทะลุไป
เข้าง่ายอยู่ใกล้แล้วล่ะ แล้วหูนี่นี่ยากครับ
มันมีหากไม้
ก็ตอนนี้เขาก็ กลหลุมแล้วแล้วพี่น้อง ก็มี ปล่องระบายสองหม่องเลยพี่น้อง สองหม่องแล้วก็ หม่องจุด หม่องนึง แต่หม่องจุดนี้ยังทำได้แล้วอยู่ตรงนี้ยังรกอยู่ เดี๋ยวสิเคลียร์หม่องนี้ก่อนให้มัน ให้ ที่มันบ่รกปานใด แล้วก็ ตอนนี้ก็วางแนวเรียบร้อย ก็เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะมา ปั้นคู รอบปล่อง กันน้ำกันหยัง ก็มื้อนี้ก็ สิได้ประมาณนี้ละมั้งเนี่ย รู้จัก ลักษณะแล้ว ก็ทำเทื่อแรกเด้อพี่น้อง ก็บ่รู้หรอกว่าไอ้ ปากเตา รูระบายกับมันสิใหญ่ส่ำใดก็เดี๋ยวไปศึกษาเบิ่งอีกจักเทื่อนึง ว่าทำเทื่อแรกก็บ่รู้ดอกว่า ต้องเฮ็ดจั่งใดนี่ก็เฮ็ด ตามคลิปวิดีโอพี่น้องดูคลิปวิดีโอผ่าน YouTube แล้วก็มาเฮ็ด ก็ เดี๋ยวลองเฮ็ดไปพี่น้องว่าสิได้ผลบ่ เทื่อแรก นี่ก็เมื่อยแล้ว กลจนเมื่อยแล้ว <laughs> เจ้าของโครงการเด้อพี่น้อง โครงการ เตาเผาถ่านโบราณเด้อเนี่ย ก็ถ้าเป็นแบบโบราณก็สิประหยัดแน่ล่ะพี่น้อง บ่เปลืองปานใดเพราะเราบ่ต้องซื้อหยัง ก็มีแค่ไม้ก็แรงส่ำนั้นแหละ
ต้นทุน0 บาท
ต้นทุน0 บาท ก็เดี๋ยว มาลองเบิ่งกันเด้อพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดต่อไป สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็เป็นวันที่2เด้อ วันนี้วันที่2ของการเฮ็ดเตาเผาถ่าน ก็ มื้อนี้ก็ขนไม้ มาไว้ ขนไม้จากหม้องโน้น มากอง ทำเป็นทรงเตาก่อนพี่น้อง ก็ เฮ็ดตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ ย้านบ่ทันพายุโนอึลพี่น้อง เดี๋ยวพายุสิเข้ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ ตอนนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์ไปก็ประมาณ จักเปอร์เซ็นต์กว่าเนี่ย 70% แล้วพี่น้อง เอามาเรียงๆจั่งซี้แหละ ก็บ่รู้ว่าเรียงผิดเรียงถูกเด้อพี่น้อง ก็เฮ็ดเทื่อแรกก็ ดูคลิปก็เฮ็ดตามเพิ่นน่ะว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดแหน่ อันนี้ก็เหลือ เอาดินมาปั้นแล้วพี่น้อง ปั้นให้เป็นเตาแล้วบัดนี้ เดี๋ยวสิเอาเศษไม้ หม้องนี้ เอามา ทำเป็น โปะๆๆๆไว้พี่น้อง เพื่อปั้นดินขึ้นง่ายๆ ก็มื้อนี้ก็ หมดแรงแล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ขนไม้จนเบิดแฮงพี่น้อง นั่นก็สาวหนิงก็ ไป ถางหญ้าต่อบัดนี้ ขออภัยเสียง รถแบ็คโฮด้วยพี่น้อง เพิ่นมาถมดิน ถมท่อ โครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรพี่น้อง ก็ อีกจักหน่อยก็จะ ได้ตั้ง อิหยังก็ แทงน้ำบอลแล้วพี่น้อง สูง20 เมตร ตอนนี้เพิ่นก็กำลัง เทปูนเทหยัง ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ เป็นได หือ มาเบิ่งแหน่หาเบิ่งแหน่ เป็นไดมื้อนี้
บ่
<laughs> โอ้โอ้โอ้
มีแต่บ่เข้า
ฝนตัวเนาะ นี่ก็ ต้นมะม่วง ยังเหลือประมาณ2ท่อน3ท่อนนะพี่น้องท่อนใหญ่ ท่อนลำต้นมันท่านได้ตัดอยู่ เลื่อยมันน้อยก็ ตัดยากในจังน้อย เลื่อย 11.5 นิ้ว ต้องเลื่อย2ด้านเลยนะ
เนี่ยมันก็บ่ขมอ่ะ
มันบ่คมนะ
นี่เป็นน่าสวย
ก็เดี๋ยว ติดตาม วันต่อไปเลยพี่น้องเดี๋ยว สิมาถ่ายให้เบิ่งว่า สิก่อเป็นเตาได้บ่ <laughs> หรือสิบ่ได้ ก็เดี๋ยวมารับชมกันเลยพี่น้อง